ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร Channel เนาะครับเนาะ มื้อนี้มากลับมาพ้อกับพงษ์ภูธร Channel วันที่23เนาะครับเนาะตอนเย็นตอนค่ำๆเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ทางช่องก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นสูตรคำนวณของเซียนปากเกร็ดเนาะครับเนาะ กลับมาฟังคำเตือนครับท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับบ่สนับสนุนเรื่องการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังโปรดใช้สติในการจัดซื้อเนาะครับเนาะ สูตรทุกสูตรก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับท่านผู้ชม สูตร มื้อนี้ทางช่องก็มาทำคลิปสูตรเซียนปากเกร็ดเนาะครับเนาะ กะมาเบิ่งเงิน สถิติงวดที่ผ่านมาเพิ่นก่อนนะครับท่านผู้ชม สถิติงวดที่ผ่านมาเพิ่นงวดวันที่16ธันวาคมเมื่อกี้นี้ครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ส่งมาให้เนาะครับเนาะก็มีเลขบ่หลายหางเนาะ จับตัวบนเพิ่นก็จับให้135ท่านผู้ชม459เนาะครับเนาะ สองตัวเพิ่นก็จับให้35 53 03 83เนาะครับเนาะ ก็เข้าบนเนาะครับเนาะ เข้าบน35ก็83เนาะครับท่านผู้ชม83ล่าง สำหรับงวดประจำวันที่30ธันวาคมเนาะครับเนาะ เซียนมันเคยส่งมาให้ทางช่องเนาะครับท่านผู้ชม ก็ได้ความอนุเคราะห์จากไปเนาะครับเนาะ ไม่แบ่งปันแนวทาง สำหรับท่านที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ สำหรับท่านที่บ่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะหรือบ่ชอบก็ผ่านเนาะครับเนาะท่านผู้ชม วันนี้เซียนเพิ่นก็ มีเลขปักหลักมาให้6ตัวเนาะครับท่านผู้ชมก็มี4มี6มี3มี0มี8มี1เนาะครับเนาะ เลขปักหลักสูตรของเซียนเพิ่นนี่ก็มี6ตัวทุกงวดเนาะครับท่านผู้ชม บางงวดเพิ่นก็จับหน่อยหางบางงวดก็จับหลายหางเนาะครับท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้เพิ่นก็จับใหม่บน2หางเนาะครับเนาะ บนก็มี3ตัวบนก็มี460 468เนาะครับท่านผู้ชม2ตัวก็จับใหม่60 68 4631เนาะครับเนาะ เซียนเพิ่นก็เน้นใน60กับ68เนาะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะงวดประจำวันที่30ธันวาคม2564สำหรับท่านที่ชื่นชอบเนาะครับเนาะที่ตัวมักตัวชอบกับพิจารณาเนาะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเซียนมันก็แตก2ตัวบนเนาะครับเนาะ2ตัวบน2ตัวล่างเนาะครับเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ วันนี้เซียนมันก็มั่นใจอยู่ครับท่านผู้ชม ถือตัวมักตัวชอบของท่านผู้ชมบ่ ถือตรงกับความฝันบ่กับพิจารณาบ่เนาะครับเนาะ ทางช่องเนี่ยก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง เนาะครับเนาะ เพื่อพี่เพื่อน้องฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะอาจจะถือตัวมักตัวชอบเนาะครับเนาะ สำหรับ ท่านผู้ชม FC ใหม่ FC เก่าเนาะครับเนาะสำหรับท่านที่กดติดตามให้ทางช่องก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่กดติดตามกดไลค์ให้เนาะครับเนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่เพิ่งเข้ามาชมคลิปเป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะของทางช่องของพงษ์ภูธร Channel เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเนาะครับเนาะกดไลค์ด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องที่ทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ก็จะได้นำสูตรคำนวณหรือสูตรตัวเลขเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวง เสี่ยงหวยและสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อครับเด้อที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร Channel เนาะครับเนาะ ก็ขอให้โชคดีก่อนปีใหม่เนาะครับเนาะ นี่ขอให้ท่านผู้ชมได้ฉลองเนาะครับเนาะมีเงิน ฉลองมีเงินทำบุญเนาะครับเนาะ มีเงินใจในครอบครัวก็ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยเด้อครับเด้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้เนาะครับเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเนาะครับเนาะ พบกันในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ